สวัสดีครับ ผมพี่ซีครับผมปราบปรมาภูติครับผมนักกีฬาในสมาชิกทีมของ Dymatize Thailand นะครับผม วันนี้มีอะไรมาให้ทายเล่นๆครับ มาดูซิว่าไม่รู้จะทายถูกไหมนะ เรามีอัมกรดมันมีกรดอะมิโนตัวไหนบ้างนะครับ ที่เราใช้ในการ ป้องกันกล้ามเนื้อสลายตัว แล้วก็สั่งว่าเร่งการสังเคราะห์โปรตีนให้กล้ามเนื้อ ถูกแล้วครับ ตัวนั้นก็คือ BCAA Branched Chain Amino Acid ครับผม นี่นี่คือไซส์แรกนะครับ อีกหนึ่งอัน ส่งมาเลยครับ นี่รับรอง รับได้เป๊ะมาก นี่นะครับ BCAA หรือว่า Branched Chain Amino Acid นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่ไม่รู้จัก Branched Chain Amino Acid เนี่ย มันมันคืออะไร มันก็คือกรด amino acid สามตัวนะครับ ลูซีน ไอโซลูซีน วาลีน มันทำอะไรนะครับ มันทำหน้าที่ในการ ป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อสลายตัวออกนะครับ และยังเร่งกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนให้กับร่างกายนะครับ ซึ่งแน่นอนมันเหมาะสำหรับทั้งที่คนที่กำลังจะเพิ่มกล้ามเนื้อหรือจะลดไขมันนะครับ ซึ่งสามารถทานได้ตลอด ทำไมต้องเป็น Branched Chain Amino Acid ปกติเนี่ย Branched Chain Amino Acid เนี่ยเราจะพบได้ในเวย์โปรตีนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการที่ทำให้อยู่ในอยู่ในรูปแบบที่ถูกย่อยออกมาแล้วเป็นกรดอะมิโนเนี่ยแน่นอนมันก็จะดูดซึมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ มันดูดซึมได้เลยไม่ต้องย่อย อย่างที่สองคือมันไม่มีแคลอรี่นะครับ เพราะว่ามันไม่ให้พลังมันไม่ได้ สกัดเป็นเป็น amino acid แล้วเนี่ยก็จะน้อยมากไม่ให้แคลอรี่เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องความอ้วนนะครับสำหรับคนที่ควบคุมแคลอรี่นะครับ ที่สำคัญเนี่ย มันจะกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ผ่านสิ่งที่เราเรียกว่า เอ็ม ที โอ อาร์ Complex Pathway นะครับ ด้วย L-leucine นะครับหนึ่งในองค์ประกอบของ BCAA นะครับ โอเค มาพูดถึง ของ Dymatize ดูบ้างนะครับ Dymatize มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือว่า BCAA แบบเม็ดของ Dymatize นะครับผม อันดับแรกเนี่ย ทั้งสูตรของสูตรของ BCAA ของเราเนี่ยจะมีสูตรอัตราส่วนระหว่างลูซีน ไอโซลูซีน วาลีนในอัตราส่วนที่ว่า สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ซึ่งหมายความว่าอัตราส่วนเนี้ยเราพิสูจน์มาแล้วทางวิทยาศาสตร์ว่าดูดซึมเอาไปใช้ได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็สร้าง สังเคราะห์โปรตีนได้ดีกว่าได้ดีที่สุดนะครับในสูตรนี้ แล้วก็ยังใส่วิตามินนะครับ เข้าไปในนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ร่างกายดูดซึมเอา BCAA ไปใช้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่เป็น free form นะครับ เหมือนกัน ผ่าเข้าไปเลยไม่ต้องย่อยเหมือนโปรตีนนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยสารเคลือบนะครับ เราเรียกว่า time release coat formula นะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อคงสภาพของ BCAA ตัวอะมิโนตัวนี้อยู่ในร่างกายก็เท่ากับว่าทำให้มันวิ่งอยู่ในร่างกายได้นานขึ้นนะครับ มีประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และกระบวนการผลิต BCAA นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการผลิตด้วยเกรดเดียวกับการผลิตยานะครับ ก็เรียกว่า pharmaceutical grade เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องสารปนเปื้อนนะครับ ตัวที่สองก็เป็นเรื่องของ powder นะครับ powder ก็จะได้ปริมาณการรับประทานที่เยอะกว่าแบบเม็ดนะครับผม ซึ่งที่เหลือก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีคือเราใช้สามารถใช้ผสมได้นะครับ ซึ่งทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าจะเน้นพกพาสะดวกอะไรเงี้ยคุณก็จะเลือกแบบเป็นแท็บเล็ตนะครับ หรือจะเป็นแบบ powder ก็ได้นะครับ ของเราจะมีอยู่สองไซส์ด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นแบบเม็ดจะมีอยู่สองไซส์ก็คือจะมีขนาด สองร้อย เม็ดนะครับกับ สี่ร้อย เม็ด ถ้าเป็นแบบผงก็จะมีอยู่หนึ่งไซส์ก็คือ สามร้อย กรัมนะครับ มาพูดถึงการรับประทานบ้างดีกว่า การรับประทานของมัน เอ่อ ถ้าเป็นแบบเม็ดนะครับผม เราจะทาน สาม เวลาด้วยกันนะครับ ถ้าในวันที่ออกกำลังกายเราจะทาน สี่ เม็ดนะครับ หลังตื่นนอนตอนเช้าทันทีเลยท้องว่างดูดซึมได้ดีนะครับ แล้วที่ แล้วหลังจากนั้นก็จะทาน หก เม็ดหลังออกกำลังกายทันทีนะครับ แล้วก็อีกครั้งก็คือ สี่ เม็ดก่อนนอน อันนี้คือวันที่เราออกกำลังกายนะครับ ส่วนวันที่เราไม่ได้ออกกำลังกายคือเราจะทาน สี่ เม็ดหลังตื่นนอนนะครับ สี่ เม็ดหลังอาหารกลางวัน แล้วก็ สี่ เม็ดก่อนนอนนะครับ ส่วนถ้าอยากจะทานเป็นผงล่ะ เป็นผงก็ให้ทานครั้งละ หนึ่ง ช้อนชานะครับ เท่ากับ ห้า กรัม ก็คือว่าให้ทาน เช้าหลังตื่นนอนนะครับ แล้วออกกำลังกายก่อนนอนนี่คือวันที่ออกกำลังกายนะ ส่วนวันที่ไม่ออกกำลังกายก็จะเป็นทานแค่สองเวลาพอ เพราะว่าปริมาณการทานหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้เยอะกว่า ก็ทานแค่เช้านะครับ หลังตื่นนอนนะครับ กับก่อนนอนแค่นั้นพอ ครับ ที่มาพูดกันมาพูดว่าเอ่อเราจะใช้ในช่วงไหนได้บ้างนะครับ BCAA อย่างที่บอกไปเนี่ยใช้ได้ทั้งสองช่วงเลย จะเป็นช่วงเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพื่อสร้างขนาดกล้ามเนื้อหรือจะลดไขมันก็ได้หมดเลย เอ่อถ้าจะทาน BCAA นะครับ ในช่วงเพิ่มขนาดผมก็แนะนำให้ทานกับพวก weight gainer โดยเฉพาะ super mass gainer นะครับ หรือว่า elite mass แต่ถ้าเกิดจะทานคู่กับ ในช่วงลดน้ำลดไขมันนะครับ อาจจะทานคู่กับไดบาเบิร์นนะครับ นะครับ อีกนิดนึงที่จะบอกก็คือว่าเนื่องจากว่า BCAA เนี่ยถ้าทานเยอะสำหรับบางคนนะ อาจจะเกิดแก๊สขึ้นมาได้ในท้องนะครับ ก็ให้ลดปริมาณลงนะครับ หรือจะต้องดื่มน้ำมากๆนะครับ โอเค อันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือสารอาหารพื้นฐานตัวหนึ่งนะครับ ในการสร้างกล้ามเนื้อ BCAA หรือ Branched Chain Amino Acid เชิญครับ เลือกได้เลย ขวดไหนขวดนั้น